ก็กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านก็วันนี้จะมาวิทน้ำออกนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะจากผมเบื่อเบื่อเบื่อหอยไว้เนี่ยนานแล้วนะครับ อ่ะก็ เดี๋ยวขับท่อเข้าที่เลยเนาะนะครับอันนี้ผมอยู่บนท่อสูบน้ำอยู่นะครับ อ่ะแล้วมาดูกัน เนี่ยไอ้มดแดงมัน นอนกิ้งกิ้งเล่นเมื่อกี้เนาะนะครับ ก็คือลูกนี้นะครับ เนี่ย เอฟ ซี เห็นไหมนะครับเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งนะครับนี่ดวงอาทิตย์ แดดจ้าเลยนะครับเนี่ยผมจะวิทน้ำตรงนี้ออกเนี่ยมีปลาหมอขึ้นนะครับ อ่ะผมจะวิทออกแล้วก็ อ่าเดี๋ยวดับเครื่องก่อนเนาะใส่เกียร์ว่าง อ่ะ ใส่เกียร์ว่างแล้วจะขึ้นไฮดรอลิกนะครับปิดสวิตช์ ขึ้นไฮดรอลิก ก็ถึงเวลาต้องวิทออกแล้วนะครับนะครับเนี่ยน้ำนะครับ อ่ะเบื่อหอยไว้ประมาณสองอาทิตย์กว่านะครับเกือบสามอาทิตย์เนาะ ก็เดี๋ยว ถอดล้อออกก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะหมุนตัวลงไป ตัวลงไปเนี่ยไอ้ลูกหมี นะครับ มันไอ้ท่อที่ผมทำใหม่นี่มันสูงนะครับไอ้ทุกท่านเนาะ มันขึ้นลงค่อนข้างยากอย่าทำไว้ทำกระได อ่ะขึ้นมาก็เป็นลักษณะแบบนี้ ไฮดรอลิกดันพื้นนะครับตัวนู้นตัวที่ผมต่อไว้เนาะ ขาวๆนู่นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวถอดล้อออกเลยนะครับเดี๋ยวผมถอดถอดล้อก่อนนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ มาดูตอนอยู่ไกลๆกันบ้างนะครับ เอฟ ซี มาดูตอนอยู่ไกลๆกันบ้างนะครับ ตั้งท่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี แล้วก็จะวิ่งน้ำเลยเนาะก็ประมาณนี้นะครับก็ประหยัดน้ำมันได้นะครับ อ่ะก็จะวิ่งลอยๆอย่างนี้แหละนะครับน้ำแค่ อ่าเต็มเต็มปากเนาะไม่ได้ไม่ได้รีบเร่งอะไรนะครับเนี่ยเอาประมาณแค่นี้ นี่คือน้ำที่เบื่อหอยนะครับแค่แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับน้ำ นะครับเพื่อนบ้านเอาไปใช้ได้เนาะน้ำไม่ได้เสียนะครับนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะวิทย์ออกเนาะน้ำน้ำที่เบื่อหอยเนี่ยนะครับครับ ก็จะ วิทย์ออกเพื่อลงกุ้งใหม่นะครับ ลงกุ้งกำกามรุ่นใหม่นะครับก็จะได้รอบพอดี เป็นการกะระยะกะประมาณเอานะครับ ก็หอยส่วนหนึ่งก็ตาย นะครับส่วนหนึ่งก็ยังอยู่บ้างนะครับยังยังเห็นตัวบ้างตัวไหนที่มันฝังอยู่ในดินนะครับเอพีดูตัวนี้นี่ ตัวเนี้ยยังเดินอยู่นะครับยังไม่ตายเนาะเนี่ยคือเหลือเนี่ยส่วนน้อยแล้วก็จะเอาแค่นี้นะครับ อ่ะอย่างอย่างตัวนี้นี่ ตัวนี้เขาเขาเดินขึ้นมาเดี๋ยวให้ดูเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยตัวไหนที่มันมันตัวมันจมอยู่ในดินมันก็จะไม่ตายเนาะพอยาหมดฤทธิ์แล้วมันก็ไม่ตายส่วนส่วนใหญ่มันจะตายนะครับ เนี่ยอย่างตัวเนี้ย ที่ปลายมือผมชี้เนี่ยเขายังเดินอยู่เนาะเนี่ยตัวนี้อย่างเงี้ยไม่ตายนะครับก็จะเอาแค่นี้นะครับ เพราะว่าเลี้ยงอย่างเงี้ยสักไฟสองไฟผมก็จะเบื่อทีนึงนะครับ จะให้หมดเลยนี่ยากนะครับนะครับยากแล้วก็ใช้ยาเยอะเนาะ ก็ ใช้ยาเยอะมันก็ไม่ดีกับ บ่อเรานะครับ มันทำให้แร่ธาตุในดินนี่หายหมดนะครับคือ ก็เบื่อบ้างนะครับ ผมเลี้ยงอย่างเงี้ยสองสามไฟเบื่อทีนึงนะครับคือเยอะๆก็เบื่อไปบ้างเนาะ ถ้ามันไม่เยอะจริงก็ใช้ปูนร้อนบาดเอานะครับ มันเยอะมากๆก็ไม่ไหวก็ต้องต้องเบื่อเอาแบบนี้นะครับ คือส่วนหนึ่งให้เขาตายออกไปบ้างเนาะ ให้อยู่ส่วนน้อยนะครับให้ให้อยู่ส่วนน้อยนะครับ คือด้านด้านหลังผมนี่ก็ ตั้งท่อเสร็จเรียบร้อยแล้ววิ่งน้ำแล้วนะครับ สภาพอ่าบ่อก็เป็นแบบนี้นะครับสองไร่กว่าๆนะครับ พื้นที่โดยรอบสองไร่กว่าๆผมว่าจะให้แห้งตอนเช้าแล้วก็จะขอดจับปลาหมอแล้วก็มีกุ้งกำกาม ที่ยังจับไม่หมดอยู่เนาะนะครับ ไว้ตอนเช้าแห้งนะครับลูกนี้ไว้ตอนเช้าแห้งนะครับ ตอนเช้าก็จะจับปลาหมอ จะวิ่งลอยๆอย่างเงี้ยนะครับอีกสิ่งท่านนะผมจะวิ่งลอยๆอย่างเงี้ยนะครับวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งลอยๆอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้วิ่งเร็วมากนะครับ อ่ะวิ่งลอยๆก็น้ำยุบๆสักชั่วโมงสองชั่วโมงไปนะครับแล้วเอาทิ้งไว้สักแค่ครึ่งบ่อเนาะแล้วตอนเช้ามาขอดอีกทีนะครับ ก็จะ ทำประมาณนี้ได้รอบหนึ่งพอดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมันจะได้รอบหนึ่งพอดีนะครับ อ่ะคือคือหนึ่งรอบก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ผมก็จะทำวนอยู่อย่างเงี้ยนะครับทั้งปีนะครับ เอฟ ซี ท่านเนาะตราบใดที่ผมยังเลี้ยงกุ้งอยู่ ก็จะหมุนวนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเนาะไอ้ลูกหมีนี่หมีฮะ ก็วิ่งน้ำมาอย่างเงี้ยนะครับ เอฟ ซี ดูเนาะเนี่ยผมก็จะวิ่งน้ำมาแบบเนี้ย น้ำแค่พอ ปิ่มปิ่มปากนะครับไม่ได้เร่งอะไรวิ่งลอยๆไปนะครับ ตอนนี้อยู่อยู่ตรงข้ามนะครับตรงข้ามฝั่งกันเนาะ ตรงข้าม ก็ด้านนี้ผมใส่หินเอาไว้ล้ออาจจะสูงไปนิดนึงฝั่งนี้ไม่ได้ใส่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มันเดี๋ยวมันก็ทรุดลงไปนะครับ น้ำก็จะเข้ามาที่หลอดน้ำอย่างนี้นะครับปิ่มๆอย่างนี้เนาะพรุ่งนี้เช้าเนี่ยแห้งนะครับคือจะวิ่งวิ่งวิ่งน้ำไว้แค่ครึ่งบ่อพอนะครับ เนี่ยลูกเนี้ยเติม เอฟ ซี อาจจะพอจำพื้นที่ได้บ้างเนาะ เนี่ยผมเติมน้ำไปเมื่อวานนี้ลูกนี้นะครับตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่ง อ่ะมอเตอร์ ตั้ง auto ไว้ตีน้ำพอดีนู่นนะครับ เอฟ ซี ดูเนาะ อ่ะเขาเขาจะตีน้ำพอดีนะครับทั้งสองตัว อ่ะนู่นด้วยนู่น ไกลๆนู่นนะครับนู่นไกลๆนู่นเนาะ เช่นกันนะครับก็ผมก็จะทำวนอยู่อย่างนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านเนาะ ระหว่างนี้ก็จะ รอตัดปาล์มนะครับ เอฟ ซี ดูอ่ะ เนี่ยรอรอตัดปาล์มนะครับเนี่ยสุกและ สุกแดงนะครับ อ่ะเนี่ยคือสุกแดงละ เริ่มร่วงบ้างละก็เอาไว้ดูตอนแห้งกันเลยเนาะว่าผมจะจับกำกามกับปลาหมอนี่ได้อย่างละกี่ตัวเนาะเดี๋ยวครับเดี๋ยวไปดูกันเนาะตอนตอนผมจับกำกามกันนะครับปลุกลงมานี่หมากระปุกนะครับปลุกลงมาเร็วมามา อ่าหมากระปุกหมาหมีนะครับ ก็นี่เป็นพื้นที่ ที่ผมจะปล่อยกุ้งต่อไปเนาะเนี่ยนะครับ เอฟ ซี ดูเนาะผมตอนผมเดินอยู่เนี่ยอยู่กลางน้ำอยู่นะครับ อ่ะเนี่ยมีกระปูตัวหนึ่ง มีปูเล็กๆตัวหนึ่งเดินนะครับ เนี่ยท่อวิทน้ำอยู่นะครับน้ำยังเหลือตรงนั้นตรงนั้นนะครับตรงตรงที่ท่อเนาะยังไม่แห้งนะครับเนี่ย ค่อยๆแห้งไปเรื่อยๆแล้วนะครับ นี่พื้นที่นะครับ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งได้เนาะ นะครับ มารอบๆตัวผมมาจนหมาไอ้ไอ้กระปุกเขากินหญ้าอยู่นี่เนี่ยครับ ก็มาดูส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะตายนะครับหอยเชอรี่เอ้ยหอยหอยเจดีนะครับเนี่ย เอฟ ซี ดูเนาะเนี่ย คือส่วนใหญ่เขาจะตายเนาะตายหมดแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ตายแต่บาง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 ตัวยังไม่ตายนะครับบางตัวนี่บางทีเขาฝังตัวอยู่ ข้างบนในรูปูข้างบนอย่างงู้นนะครับ เขาฝังตัวอยู่บนในรูปูข้างบนสูงอย่างงู้นเวลาอย่างงู้นอย่างงู้นเนาะเวลาน้ำน้ำไปถึงเนี่ยเขาก็จะจะเดินกลับลงมานะครับเนี่ยยังเห็นรอย เห็นรอยเป็นขีดๆอย่างเงี้ย เอฟ ซี ดูหน่อยเนี่ยรอยรอยเป็นขีดๆเงี้ย เป็นหอยหอยเจดีเดินนะครับไม่รู้ว่าตัวมันอยู่ไหนเนาะอยู่แถวนี้แหละเนี่ยนะครับเนี่ย เป็นรอยขีดๆเนี่ยคือหอยหอยเจดีเดินนะครับตัวที่มันอยู่ในรูปู เลยน้ำนะครับเลยน้ำที่ที่ผมเบื่ออยู่อยู่สูงๆอย่างงู้นนะเวลาฝนตกมาน้ำมันขึ้นถึงมันก็เดินออกมานะครับ แต่ตัวที่อยู่ในน้ำที่ที่ผมเบื่อทีแรกเนี่ยตายตายหมดแล้วนะครับ ก็ มาเดินดูที่เนินตรงนี้ตรงตรงนี้ตรงนี้เป็นเนินสูงๆนะครับ ประมาณในนี้มีปลาหมออยู่น่าจะสักสิบตัวได้นะครับอ่ะดูไอ้ลูกหมาผมก็กินกินหญ้าปุ๊ก เนี่ยน้ำ ไหลลงปูเนาะ นะปูเดิน ลูกปูนะครับมีลูกปูหลายตัวเดิน เอาไปทงปลาช่อนได้เนาะนะครับ ก็ส่วนส่วนใหญ่จะตายนะครับนะครับส่วนใหญ่จะตายแต่ว่ายังยังเหลือบ้างนะครับไม่ได้ตายหมดเนาะ ก็ผมจะเบื่อ หอยเจดีแบบเนี้ย ประมาณ สองสามไฟทีหนึ่งนะครับมันจะเยอะนะแล้วมันมันมันจะเยอะมากๆก็ไม่ไหวครับต้องเบื่อออกนะครับ อย่างเช่น ตัวเนี้ย เอฟ ซี ดูเขาเดินเนาะเนี่ย เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู อ่ะเนี่ยตัวเนี้ยเขาเดินหนี เอฟ ซี เห็นไหมเนี่ยเนาะเนี่ยใกล้ๆเนาะ เนี่ย ตัวเนี้ยนะครับเขาเดินเนาะนะครับ เขาเดินเข้าไปเรื่อยๆ ซึ่งซึ่งยังซึ่งมันไม่ตายเนาะนะครับแต่ส่วนใหญ่จะตายหมดเหลือน้ำอยู่แค่นี้นะครับเนี่ย อ่ะผมก็ใช้ท่อวิ่งมาแต่เมื่อวานเนี่ยน่าจะใช้น้ำมันสักประมาณสักสิบ สิบลิตรได้เนาะสิบเอ็ดสิบสองลิตรได้นะครับ เช้าผมมาเติมน้ำมันแต่เช้าเลยตั้งแต่ตีห้าครึ่งแล้วก็วิ่งน้ำต่อนะครับ ก็จะจับปลาหมอ นะครับอีกสิบท่านผมจะจับปลาหมอเนาะจับปลาหมอกับ กุ้งกำกามที่เหลือจับไม่หมดเนาะ อ่ะเนี่ยนะครับ ก็ยังวิ่งเล่นเรื่อยไปอยู่ ให้ อยู่แค่นี้นะครับ ประมาณเจ็ดโมงเศษๆได้เจ็ดโมงครึ่งตอนนี้เวลาเนาะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับผมวิทย์ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะอันนี้คือ น้ำที่เบื่อหอยไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีพิษนะครับส่วนใหญ่ คนขายเขาไม่แนะนำให้วิทย์น้ำออกนะครับแต่ว่า แต่ว่าผมเอาชัวร์ผมวิทย์น้ำออกนะครับ ผมเอาชัวร์ผมวิทย์น้ำออกนะครับเพราะว่าอาจารย์จะแน่นอนกว่าเนาะนะครับ อืม เดี๋ยวลื่นน้ำเหลือประมาณตะตุ่มตรงนี้นะครับ เรื่อยๆเนาะเดี๋ยว พอแห้งแล้วก็จะผมจะไปคุมท่อแป๊บหนึ่งนะครับนะครับปลาหมออยู่ในเนี้ยตอนตอนฝนตกแล้วมันข้ามมาจากข้างบนนู่นเนาะ ขนาดบ่อหน้ากระต๊อบผมยังดักได้กระมังหนึ่งนะครับกระแป๋งหนึ่งนะกระแป๋งเล็กหนึ่งนะครับ ก็ในนี้ก็น่าจะมีสักสิบกว่าตัวขึ้นขึ้นทั่วไปนะครับเนี่ยเงี้ย เข้ามารวมตูดท่อแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งท่อก็วิ่งออกไปกำกามผมด้วยนะครับกำกามที่คนคนงานจับเหลือท่ออาจจะวิ่งออกไปด้วยนะครับ ผมให้ เอฟ ซี ดูตัวหนอนลูกไลนะครับ เนี่ย เอฟ ซี ดูนะครับนี่คือตัวหนอนลูกไลเนาะนะครับนี่คือไรแดงนะครับตัว วิ่งยิบยิบตามน้ำเนี่ยนะครับเนี่ยคือไรแดงนะครับพวกเนี้ยสำคัญนะครับ นะครับ คือถ้าไม่สังเกตก็ไม่ค่อยเห็นเนาะ ตัวมันเล็กมากนะครับ เนี่ยคือเขาเรียกว่าหนอนไรแดงนะครับ ทั่วไปหมดเนาะนู่นอะทั่วไปหมดตรงเนี้ยเยอะมากเนาะมันมันเป็นจุดๆไปครับมันมันไม่ได้เป็นทั้งบ่อนะครับ เอฟ ซี ท่านนะครับมันเป็นจุดๆไปนะครับ เนี่ยนะครับว่ายทั่วไปเนี่ยเนาะนะครับ เนี่ยว่ายทั่วไปแล้วก็ เขาจะทำเป็นรูๆอย่างนี้ เอฟ ซี เอฟ ซี ดูเลยเนาะตรงตรงที่มือผมชี้เนี่ยนะครับ เนี่ยเขาจะทำเป็นรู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 อยู่อย่างเงี้ยนะครับเป็นเป็นรูรูเงี้ยเนาะเนี่ยนะครับ อ่านี่คือ สัตว์ที่คนเลี้ยงกุ้งต้องการมากเลยคือไรแดงนะครับ เอฟ ซี ดูขั้นนะครับ อ่าเอากากน้ำปลาหรือเอาขี้ไก่ ขี้หมูมาลงนะครับสัตว์เหล่านี้มันจะเกิดนะครับเนี่ยตัวแดงๆเนาะนะครับใกล้ๆนี่คือลูกหมา อืม หมากระปุกกับหมาแดงหมาหมีไปนอนบ้านแล้วเนาะ นุ่นดวงอาทิตย์นะครับตอนเช้าเช้า วิ่งน้ำไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ สักเหลือแค่ตะตุ่มเช้ามาตีห้าผมก็มาเติมน้ำมันแล้วก็วิ่งต่อนะครับ อ่าเหลือสัก เท่าเป่งควายนอนนี่นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูเนาะจะมี ปลาหมอมีกุ้งอยู่ไหมไหมนะครับกดนะครับ มาดูที่ว่าจะมีไหมเนาะ น้ำรวมแล้ว เอฟ ซี ดูเนาะมี เอ่อกบ อันนั้นกบตัวแล้วอันนั้นปลาหมอมีเต่าสามสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า เต่าประมาณสี่ห้าตัวนะครับ เดี๋ยวจะรู้นะครับว่าจะมีอะไรมั่ง เต่านะครับ เต่าปลาหมอ นะครับ กำกามยังไม่เห็นฝังลงอย่างเงี้ยนะครับท่อผมวิทน้ำแห้งได้เลยนะครับเนี่ยกบกบมีกบกบตัวใหญ่กบก็ปล่อยเข้าไปนะครับไม่เป็นไร อันนั้นเต่า เอซีดูเต่าเนาะนะครับ อ่ะเต่าเดินขึ้นมา เต่าหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว ห้าหก หกตัวนะครับเจ็ดแปด นู่นนะครับเดิน อ่ะเดินอยู่นู่นเนาะ เนี่ยตรงหมายกระปุกก็มีเต่าตัวนึงนะนะครับตรงนั้นมีเต่า ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามีกำกามไหม มีปลาหมอโดดขึ้นมาไอซีเห็นเนาะเนี่ยเนาะปลาหมอนะครับ ตกลงกำกามไม่มีนะครับไม่น่าจะมีกำกามน่าน่าจะจับหมดหรือว่าตายหมดเนาะ อ๋อมีมีกำกามหนึ่งตัวไอซีตั้นอ่ะเจอแล้วตัวตวงแล้วน่ะโดด กับปลาหมอตัวใหญ่ หมอตัวใหญ่มาก นะครับเดี๋ยวผมจะเอาสวิงไปตักนะครับ เดี๋ยวเดินมอดเอ่อลอดท่อไปเอาสวิงไปตัก นะเดี๋ยวเอาสวิงไปตักนะครับ สวิง ง่ายๆเนี่ยนะครับ ปลาหมอตัวใหญ่มากนนกุ้งกำกาม เอาเดี๋ยวเอาขึ้นไปก่อนนะครับ เนี่ยกุ้งกำกามนี่สิ ตัวประมาณนี้แล้วเนี่ย ปลาหมอ ปลาหมอ นี่เต่า เละมาก นี่เต่าเนาะ แล้วกุ้งกำกามหนึ่งตัวก็เต่า นี่กุ้งกำกามล้อฟรีอยู่นี่เนาะนี่เต่า นี่กุ้งกำกามนะครับ เดี๋ยวเดินดูนะครับมีกุ้งกำกามไหมนึกจำขาเลยนะครับ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นลูกออส เอฟ ซี เนี่ยตัวนี้เป็นลูกออสนี่ ไอ้ลูกกบ เนี่ยตัวนี้เป็นลูกกบ นะครับ อันนี้ลูกปลาหมอไข่แล้วนี่ เอฟ ซี ดูลูกปลาหมอนี่ นี่ลูกปลาหมอนะครับ เนี่ยลูกปลาหมอตัวแค่นี้ เอฟ ซี เนาะเนี่ยแต่เวลาเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะ มันจะมาเติบโตในบ่อกุ้งเรานะครับถ้าถ้าผมไม่ได้วิดน้ำออกเนาะเนี่ยเราปลาหมออย่างเงี้ยนะครับอันตรายนะครับ อ่ะนี่ก็ อ่ะใส่นี่ไป เต่าเดินเดินขึ้นไปนู่นแล้วเต่านะครับ จะเดินดูกุ้งกำกามเนาะว่ามีไหม ส่วนใหญ่มีลูกกบเต่าปู ปลาหมอนะครับปลาหมอตัวนี้ใหญ่มากนะในเนี้ยนะครับ เดี๋ยวไปล้างน้ำก่อนนะครับ มาละเอามาล้างดู เอฟ ซี เนาะ เอาละเดี๋ยวกุ้งเขาช้ำ ก็ได้กุ้งมาสองตัว นี่คือหน้าตากุ้งเนาะ สองตัวเท่านั้นเองนะครับเนี่ย เนี่ยสลบนะครับไม่ได้ตายนะครับนี่ครับเนาะเอามีโอกาสฟื้นได้แต่เขาสลบนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเขาสลบ อ่ะ ล้างน้ำก่อนคือต้องวางไว้อย่างนี้นะครับเนี่ย คือถ้าเอาลงน้ำเลยเขาบางทีเขาจมน้ำตายนะครับไอ้ทุกท่านเนาะวางไว้อย่างนี้นะครับ เนี่ยถ้าเขาฟื้นแล้วเขาจะถอยตัวลงไปเนาะ ผมจะวางไว้อย่างนี้ อ่ะ จะวางจะวางไว้อย่างนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเขาฟื้นแล้วเขาจะถอยตัวลงไปนะครับถ้าเกิดโยนลงน้ำเลยบางทีเขาจมน้ำตาย เอฟ ซี เนาะเนี่ยเนาะนะครับ อ่าบางทีเขาสลบนะครับสลบอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวมาดูดิว่าเขาจะฟื้นไหมนะครับ ก็ปลาหมอ ตัวใหญ่สามสี่ตัว ใหญ่มากนะครับ ล้างข้างๆ เอ ซี ดูปลาหมอตัวตัวใหญ่มากเนาะนะครับ ปุก <laughs> ปุกปลาหมอเปล่า ดู เอฟ ซี ดูปลาหมอ ตัว สองสามขีดเนี่ยเนี่ยนะครับ เนี่ย มันเข้าไปแล้วมันไปไข่เนี่ยนะ เอฟ ซี เนาะเนี่ยที่ที่ ที่ผมจับให้ดูเนาะนั่นคือไข่ของเขานะครับเอ้ยลูกของเขาเนาะเนี่ยเนาะ อ่ะ ไปกระปุก อ่ะไอ้ลูกหมีผมมาแล้วนี่ ไอ้หมิงไปไหนมาฮะ อ่ะ เอฟ ซี ทุกท่านผมดับเครื่องแล้วนะครับ ดับเครื่องแล้วดูที่ว่าจะมีกุ้งกำกามมี กำกามมีอยู่สองตัวเองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะสองตัวเมื่อกี้นี่แหละ ที่เหลือนี่ไม่รู้ว่าจะมี อีกไหมเอาสวิงมาแต่ปลาหมอน่ะมีแน่นะครับปลาหมอขึ้นตัว ปลาหมอน่ะมีแน่นอนแต่ว่า ปลาหมอเต่ามีเนาะ กำกามไม่เหลือนะครับ เหลือแค่สองตัวเองเนาะเห็นแค่สองตัวไม่รู้ว่าหลุดเข้าท่อไปหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เนาะแต่ไม่เห็นนะครับแต่ว่าที่เห็นก็มีนะเต่า เต่า นู่นก็เต่าเห็นแต่หัวเนาะ ตรงเนี้ยน้ำเหลือแค่เนี้ยผมต้องเอา ปั๊มหางมาขอดนะครับนะครับเพราะว่า ท่อมันขอดแห้งก็จริงนะครับแต่ว่าน้ำมันมันมันอยู่ในในลูกท่อหน้าสิบเนี่ยเนาะ ยาวตลอดเวลามันคลายตัวมาจะไม่เหลือน้ำเท่านี้ ตรงเนี้ยต้องเอา ปั๊มหางมาขอดเนาะปั๊มหางมาขอดนี่แห้งแน่นอนนะครับ เหลือน้ำแค่กระแป๋งเดียวหรือว่าน้ำแค่ขันเดียวนะปั๊มหางขอดเนาะ